<um ี่ขาดดขางนะครับทุนขาดด่าง โอเคครับก็การสวัสด,ดีอยักสวัสด,ดีกันด้วยนะครับทุกคนยินดีตอนบรขก็สื่อช่งอง Arm h ิวน,น,นะครับอีน,นี้จะพามารีวิวบักโซนิกกันนะครับทุกคนของน้อง Top Hub กันนะครับทุกคนของเด็กในสังกัดทีมงาน O h u ฟนะเอ๊วันนี้จะจะให้ชมแบบว่าเหมือนบักัคโคล่าเลยเนาะจะถ่ายแบบมัคโคล่าเลยจะรีวิวประมาณนั้นนะครับทุกคนไปไปชมรถกันเลยครับทุกคนไป Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. i ain't seen just wanna be the best at what i know better than the rest just watch me grow put me to the test and watch me go this is my quest i'ma make it one they call me obsessive oh i know call me selective with my notes call me aggressive with my flow call me offensive even though joway ain't gonna lie life stop t r y to get นี่ส่งก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นส่งอะไรนี่เป็นส่งสนามเนาะนี่ไปพบกับเจ้าของรถกันเลยนะครับท um> um> ุกคน อยู่กับท็อปเทิร์บนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวจะขึ้นเฟสมาให้นะครับทุกคนนี่ไปรถไปแล้วนะทุกคนนี่ทรงโคตรได้เลยเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันให้ชมกันด้ยนะครับทุกคนนี่เป็นเลนไวด์นี่ชมรอบคำอีกอีกแป๊บนี่ขึ้นละทรงสนามนี่มันโคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่มันโคตรหล่อเลย ไม่ได้ล้างเลยนะมันจะกังๆมามาเริ่มอะไรชิ้นแรกเลยไหมอะไรชิ้นแรกเราก็มันโบว์ไปหมดแล้วนะทุกคนจกใส่กินเลยแล้วใช่งไหมครับไมาเริ่มชุดนาเลยเนาะดนมีชุดนาเลยชุดนาเป็นล้อของอะไรครับเนี่ยมันใสครับล้อของมันใสนะครับทุกคนนี่ขอบเท่าไหร่ครับสิบเจ็ดครับขอบสิบเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองขอบสิบเจ็ดนะครับทุกคนนี่ล้อสีน้ำเงินเนาะซื้อที่ไหนครับเนี่ยซื้อที่โมโตภาพครับซื้อที่โมโตภาพนะครับทุกคนขอบ ราคา4 5่เหมือนเดิมที่มอเตอร์พัทมือกล้องนะครับไปซื้อครับผมไปซื้อให้เองนะครับทุกคนน้องมันฝากซื้อนะครับต่อไปก็เป็นจานจานเจาะจานขโมยขมยครับขมยขมยของผมมานะครับทุกคนอันนี้ผมให้น้องมันมาใส่นะครับทุกคนแต่ก่อนผมก็แต่งเรียบร้อยนะครับทุกคนมันเป็นจานเป็นดุมแบบนี้นะแล้วแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้เรียบร้อยลายเป็นซาลิงนะครับทุกคนนี่ขึ้นรูปซาลิงนี่แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนเรียบร้อยเนาะแต่ก่อนเรียบร้อย นี่ก็สุดนะครับทุกคนเออสมัยปองโหงนะครับแต่งแต่งเวยบเวียดไว้เนาะแต่งจักรยานนะครับแต่งจักรยานด้วย <c oughs> <laughs> มาอะไรชิ้นต่อไปกันเลยไม่ค่อยมีคนแต่งครับไม่ค่อยมีของแต่งนะครับทุกคนมันเป็นทรงสนามเนาะเราไม่เน้นอะไรแล้วน้นเครื่องนี่นี่ก็เป็นบูธบูธสีแดงสองันี่บูใช่หรือสีชมพูแล้วตอนนี้ครเป็นสีแดงนี่ก็เป็นดุมทําสีนะครับทุกคนผมเป็นคนทําให้ ถ้าย้อนคลิปไปดูคลิปก่อนก็มีอยู่นะครับทุกคนแต่ไม่ได้ทําสีให้ชมนะนี่ก็เป็นโชกกึ่งโช๊กึ่งแต่แต่มันก่อนะครับทุกคนก่อไปอัดน้ํามันใหม่นี่ก็บางคนบางคนใหม่เท่าไหร่ครับบงคนใหม่ซื้อมาในวันเดียวนะครับทุกคนแตกครับแตกเลยนะครับทุกคนวันเดียวแตกเพราะว่าโหลดเกินไปนะโหลดโหลดสีนิ้วนะครับทุกคนนี้โหลดเมื่อวานเลยสดๆร้อนๆก่อนเมื่อวานเมื่อวาน ต่อไปก็เป็นปัม๊มปั๊มเดิมปั๊มเดิมติดรถนี่น็อตอันนี้ก็หายนะครับทุกคนรถมันแรงเกิน่ห้ตรงเลงตรงเลงให้ตายเนี่ยวะห้ตรงเลยงตรงเลยงห้ตรงเลงเลยต่อไปก็จะเป็นอะไรวะนี่ไฟหน้าไฟหน้าไม่มีไฟหน้ามีครับนี่ครับนี่ถ้าใครอยากตามก็ไปทําได้นะครับทุกคนเอาเอาคลิปนี้มี เอาคิปนินดีไว้นะครับทุกคนแล้วก็แล้วก็เอาดินสอดันนะครับทุกคนถ้าถ้าใครถามนะงบไม่มีครับงบประหยัดแล้วก็ไฟพวกไฟก็จกออกให้หมดเลยนะครับทุกคนนี่แผงไฟที่เหลือก็เอามาพันไว้ตรงนี้นะครับทุกคนยัดเข้าไว้ยัดเข้าไว้ในตรงนี้นะครับทุกคนต่อไปก็เป็นคัดคัดเดิมมือเบรกเดิมแล้วก็ลดมาครับ แล้วก็ลดมาอีกแล้วโอ้รถมามาอะไรชิ้นต่อไปกันเลยเฮามันไม่ค่อยมีอะไรมาไม่ค่อยมีอะไรมานะครับทุกคนไปไปชุดเครื่องค่อยพูดกันนะครับทุกคนตอนนี้มันรถมันกังหมางนะฝน,นตกแล้วก็ฝนตกแล้วก,แวก็แล้วก็ลดมาอันไปนะครับทุกคนตอนนี้ลดมาจะสิบรอบแล้วเนะี่ยเออเราจะถ่ายเป็นซู่มงไม่ได้น,นั่นนี่มาต่อไปก็จะเป็นชุดหลังเลย อล้อหลังไหมมันไม่มีอะไรมากไม่ดีมากเผื่อพี่มีคนถามเนาะออตอนนี้เราไล่สเต์เป็น10 4ใช่หร <40. S 1> ือ10 4 40ฟันนะครับทุกคนเป็นเป็นสเตอร์สเต์สเต์ทำงานเฮ้ยสเต์ใช้งานเออสต์ใช้งานนี่ก็เป็นล้อหลังล้อบันไซเหมือนเดิมล้อยางสีเฮ้ยย,ยางสีขาวั้น ยางห้าสิบทับ้อยนะครับทุกคนเสร็จแล้วน,นี่นยางห้าสิบทับ้อยหน้าหลังเลยนะครับทุกคน้า,นนาก็าตอนนี้ยางก็หมดนะครับทุกคนใครสปอนเซอร์ก็ส่งมาได้นะครับทุกคนที่อยู่ทักมาอินบล็อกมาเลยครับทุกคนเฟซอัมเรับต่อไปก็เป็นโชคโชคเดิมทําสีแต่ก่อนรถคันนี้มันเป็นโครงสีสชมพูนะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ขึ้นลูมให้ดูแล้วก็แต่ก่อนมันเป็นล้อขาวด้วยนะนี่ดูขึ้นยี่ี้อ ไปไปว่าว้าวฟังเสียงนั่นนั่นน่นโอ้ยอีกประสูตรนะจวงว่ะไปต่อไปก็จะเป็นใช่จะเป็นไทยคิตตี้ไทยคิตตี้ใช่ไหมน้องนี่ใช่คไทคิตตี้นะครับทุกคนคิตตี้แบบตัางอะไรที่ต่อไปกันเลยหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมครับหมดแล้วตอนนี้ก็เป็นอาร์มเป็นอาร์มเดิมทำสีนะครับคุณ ตอนนเป็นอ่างเมานะเราไม่ต้องซื้อมันกังมาเต็ปบเครื่องกันเลยเส็ปบเครื่องตอนนี้เป็นหม้อน้ําอะไรนี่หม้อน้ําเดิมนะครับทุกคนเดิมหมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็คาบูเดิมคารบูเดิมล้วนนะครับทุกคนแบบล้วนเนื้อแบบล้วนไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนตอนนี้ถ้าน้องมันจะเลิกแต่งแล้วคนไปเรียนแต่งเว็บนะครับไปแต่งเว็บ ร้อยสิบปีสองพันยี่สิบสองนี่เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ชมกันอีกนะครับทุกคนขึ้นไหมครับขึ้นไหมไม่ไม่ต้องขึ้นแล้วขี้เกียจขึ้นแล้วต่อไปก็เป็นเบาเออเบาะดีกว่าเบาครับเบาเคือขี้เบาะคือขี้ขาดขาดดาคไหมนี่ครับขาดดากครับขาดดากนะครับทุกคนนี่ขาดดากโอเคครัต่อไปก็ใต้เบาะให้ดูใต้เบาะไหมไม่ครับไม่มีให้ดูใต้เบาะเถอะไม่มีอะไรเนี้ยใต้เบาะก็มีทางน้ำมันนะครับทุกคนไม่ต้องชมอะไรมากไปให้ฟังเสียงท่อเลย ให้ฟังเสียงท่อกันเลยตอนนี้ก็เป็นท่ออะไรท่อสูตรเนาะเดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อนะครับทุกคนแล้วก็จะออกตัวให้ชมสักรอบนะครับทุกคนแล้วก็ลดมามาจะให้ฟังเสียงท่อกันนะครับทุกคนท่อสูตรอะไรก็ไม่รู้ท่อยืมมาใส่นะครับทุกคนเสียงโคตรพอนะครับเสียงอยากลูก ตัวให้ชมสักรอบนะครับน็อตขาดคาใช่ไหมนี่มั <_ C os ic> นน็อตขาดคา,านะครับทุกคน <_ C os ic> แล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นที่บังที่บังฝุ่นนะครับทุกคนถ้าใครอยากทาก็ทําตามได้เลยนะนี่ไม่มีใครทําตามได้นะครับทุกคนนี่เราเป็นคนคิดค้นออกแบบนะตอนนี้ก็เพื่อยชุดหน้าเนาะไม่ได้ใส่ชุดสีเต็มนะมาเดี๋ยวพี่ออกตัวให้ชมสักรอบนะครับ อันนี้มันเป็นทรงตะกระแตนเนาะอออะ Kìa yeah. yeah. แรงเกินนะครับทุกคนไปพอแล้วแหละพอได้ครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเออสำหรับรีวิวบักนี่บักบักโซนี่บักโซนี่ม่ใช่ยังไม่มีชื่อเนาะใช่ครับไปสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับทุกคนคลิปคลิปนี้ขอ10วิวเออคลิปเมื่อกี้ขอ5วิวไปแล้วไปสำหรับคลิปนึงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไป let's One, two, go.